สวัสดีครับ ผมมดยามเย็นนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้แอปหาเงินด้วยการตอบแบบสอบถามนะครับ และเก็บคะแนนไปแลกเป็นเงินสดได้นะครับ แอปสีเขียวๆนี้นะครับ ที่ผมกดให้ดูนะครับ นี่ฮะแอปนี้เลยนะครับ กดเข้าไปครับ การตรวจสอบ เอ้ยไม่ใช่ ดูต่อไปนะฮะนี่ กดเข้าไปครับ มาสำรวจนะครับ กดเข้าไปที่ Home ครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งฮะ กดเข้าไปที่ Home ครับผม แต่นี่ผมทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปที่อีกที่หนึ่งนะครับ เป็นประวัติไปดูประวัติกันก่อนนะครับ นี่ประวัติผมเองนะฮะ ประวัตินะฮะเยอะแยะมากมายนะครับผม ต่อไปครับ ที่เลือกเงินนะครับ มี True Money นะครับ อีกอย่างหนึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ใครอ่านออกก็ลองอ่านดูนะครับผม ต่อไปก็ไปที่ รอสักครู่ครับ จะนานนิดนึงนะ หลังจากนั้นปั๊บ แล้วกดมาที่เครื่องหมายที่ถูกนะครับ อันนี้ของผู้ชนะนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะครับ นี่ที่อีเวนต์นะครับ อันนี้อีเวนต์นะ กดเข้ามาอันที่สองครับแล้วกดเลื่อนลงมาครับตัวครูครับ เลื่อนมาปั๊บ คุณชอบผลไม้อะไรนะครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไปนะครับ ผมชอบทุเรียนผมก็กดทุเรียนนะครับ ใครชอบมังคุดก็กดมังคุดนะครับ จะเลือกไหนก็เลือกนะครับผมเลือกทุเรียนนะครับผม กดตอบโพสต์นี้ กดเสร็จแล้วกดปิดนะครับคำว่าปิดนะฮะ กดปิดไปครับ กดบนขวาบนนะครับ ไอ้กากบาทนะครับผม เพื่อออกนะฮะ ต่อไปครับ เดี๋ยวตอบคำถามเพิ่มให้ดูอีกนะครับ หมวดเรื่องท่องเที่ยววันนี้ไม่ใช่นะครับ มันมีแต่ยากๆนะครับผม สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ กดเหมือนเดิมครับผม แต่อันนี้มันกดไม่ได้นะครับ มันต้องตอบเป็นตัวเลขหนังสือนะครับ ตัวเลขหนังสือนะฮะ กดกระบาดออกเหมือนเดิมครับผม แล้วก็เลื่อนต่อไปครับ คิดยังไงกับเรื่องของความรักในวัยเรียน อันนี้เราไม่เข้าไปนะครับ คุณเพศอะไรนะครับ อันนี้นะ อันนี้ผมเลือกไปแล้วนะครับ ก็เลยตอบอีกไม่ได้นะครับ ในข้ามให้ดูเฉยๆนะครับ ตัวอย่างนะฮะ คุณชอบช่วงเวลาไหนนะครับ วันนี้ กดเหมือนเดิมเลยครับ คลิกครับผม คุณชอบช่วงเวลาไหน ผมชอบกลางคืนนะครับ กดปิดเหมือนเดิมเลยครับ กดระบาดออกเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมกดเข้าไป อันนี้ไม่ได้นะครับ โอเค ใครชอบกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ